สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปลานึ่งสมุนไพรกันนะคะ เป็นอาหารง่ายๆค่ะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นึ่งปลาก็ต้องมีปลานะคะ วันนี้เราใช้เป็นปลานิลค่ะ นี่ค่ะหลักล้างทำความสะอาดแล้ว วิธีล้างปลาที่ไม่ให้คาวเราก็จะใช้แป้งมันค่ะ ล้างนะคะ ล้างให้สะอาดเนี่ยค่ะ ข้างในตัวนี้เราก็ล้างออกให้หมดเลยนะคะ ดำๆเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีสมุนไพร ตะไคร้วันนี้เราใช้สองต้น พริกตามความชอบนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย รากผักชี ใบมะกรูด แล้วก็ข่า หอมแดง แล้วก็ตะไคร้ เดี๋ยวเรามาตำสมุนไพรกันก่อนค่ะ นี่นะคะ เครื่องสมุนไพรของเราก็จะหั่นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไม่ตำนะคะ เราจะใช้เครื่องปั่นเนี่ยค่ะ ตัวนี้ที่เราซื้อมาใหม่แล้วยังไม่เคยใช้ วันนี้เราจะใช้ดูว่ามันจะปั่นแล้วมันจะละเอียดแค่ไหน เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ ปั่นเครื่องสมุนไพรกันก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เครื่องปั่นใหม่แล้วนะ อันนี้กระเทียมนะคะ เราหั่นแบบนี้ ประมาณสามกลีบ หอมแดง ประมาณสี่หัว ตามชอบเลยค่ะ อันนี้รากผักชี แล้วก็ข่า อันนี้พริก เผ็ดตามชอบได้เลย แล้วก็อันนี้ตะไคร้หลักใช้สองต้น กับใบมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ นี่ สมุนไพรของเราก็อยู่ในเครื่องปั่นแล้ว เดี๋ยวเราจะปั่น ลืมไปใส่เกลือ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ อ่ะ เราว่าน่าจะพอได้ละ แค่เนี้ย เปิดดูสิ นี่ค่ะ นี่นะคะ แค่นี้น่าจะพอได้ละ นี่ ไม่ต้องตามเลย สะดวกสบาย นี่นะคะ ละเอียดแบบนี้ แล้วใส่ลงในชามพวกนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสเลยนะคะ เราจะใส่ใส่ผงปรุงรสไปหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อน ใส่เกลือ ครึ่งช้อนชา น้ำมันหอย สามช้อนนะคะ สอง น้ำมันหอยสามช้อนนะคะ คลุกเคล้าให้เครื่องของเราเข้ากันก่อน แล้วเราก็จะเอาปลาค่ะ ปลานิลเนี่ยค่ะ ใส่ลงไป ปลานิลเราซื้อมาในตัวนึง น่าจะประมาณ เจ็ดแปดขีดได้นะคะ ไม่ถึงโลนะ นี่นะคะ เคล้าไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเราจะทิ้งเขาไว้สิบห้านาทีค่ะ หมักเขาไว้ก่อน นี่ มีเสียงเอฟเฟกต์หมาเห่าด้วย มันจะอร่อยก็ตรงนี้แหละ นี่นะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะ สิบห้านาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปนึ่งกัน นี่นะคะ ผ่านไปสิบห้านาทีละ แล้วก็จะเอาปลาของเราไปนึ่งค่ะ แล้วจะลองด้วยผักกวางตุ้งเนาะ เราไปตลาดแล้วได้ผักกวางตุ้งมา แต่ถ้าใครมีผักอะไรก็ใส่ได้นะคะ ถ้าเป็นกะหล่ำ เป็นผักกาดสีขาว ผักกาดสีขาว ผักอะไร ผักลุยอะใส่ได้นะ เรียกว่าผักกาดลุย <laughs> อันนี้กวางตุ้ง แล้วก็เอาปลาของเราใส่ลงไปเลย นี่นะคะ เปิดดู นี่น้ำเราต้มไปละ แล้วใส่ใบเตยลงไปด้วยหอมไหม หอม ทีนี้เราก็จะเอาปลาแล้วใส่ลงไปละ เนี่ยค่ะ นี่ เราจะนึ่งแบบนี้ ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรารอ ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วเรากลับมาดูกัน นี่นะคะ เราได้เวลาแล้ว เราก็จะเปิดดูปลาของเรา โอ้โห ทุกคนค่ะ ตอนนี้หอมมาก หอมที่สุด แล้วทีนี้เราก็จะเอาผักโรยนะคะ ใบมะกรูด โรยลงไป ใบมะกรูดโรยลงไป ผักชี ต้นหอม หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ใส่ลงไป นี่ สมุนไพรหอมมากเลยอะ แล้วเราจะปิดฝาไว้ประมาณ สัก ไม่ถึงห้านาทีหรอก หรือว่าจะเอาไว้ห้านาทีก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะปิดแป๊บเดียวประมาณสามนาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่าออกมาจะเป็นยังไง นี่นะคะ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาของความอร่อย นี่ค่ะ หอมมาก หอมสมุนไพร เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ ปลาหอมหอม เนื้อแน่นจังเลยอะ หอมไหม หอมไหม ชิมนะ อื้อหือ อร่อยมาก